จะได้ซ้อมไหมนี่ ป้าไปใส่
มาย่าเรียกเห็นไหมเนี่ย อายย่าเรียก
ไม่
สิไปสายยังบูดมบูป้าไปยังบัง หนู จะบูดมบูป้าไปทำไม
มันจะหมื่นล้มนั่นน่ะ
โอ้ยอันของเพิ่นก็นั่น ถ้าแล้วว่าเอาลงไปมันก็เปียกไว้แล้วนี่ล่ะเอาใส่ลังไว้คืนเอาใส่ลังไว้คืนมันจะเป็นขยะตรงนั้นน่ะ
เอาไปทิ้มเลยไหม ใช้ยังไง ยังวันนี้
หมามันเยอะ
นี่ยังวะนี่ยังนั่น
อันลังของเพิ่นเหรอ มันเปียกไง ลังของเหลว
ของแก้มเนี่ย
อันนี้ นี่
เอาขี้เดียดสั่น
ซ้อมวันนี้ซ้อมบอลเหมือนเดิม
เวลาบนโลกใบนี้มันให้เรามาน้อยมากๆเลยครับ อยากเดินทางไปไหนด้วยกันก็ไปนะครับ อยากกินอะไรร่วมกันก็กิน อยากทำอะไรด้วยกันก็ทำมีโอกาสได้รักใครสักคนแล้ว ก็รักให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดครับ
ฉันดีใจที่เจอเธอ
ไม่มีหรอกรักยิ้ม มีแต่แก้มนิ่มๆจะรักไหม